ให้ สวัสดีค่ะ ทางนั้น สวัสดีค่ะพบกับเบลล่านะคะ วันนี้คือแบบว่า ว่าง ถ้าสมมติเห็นว่าสีผิวเราเปลี่ยนไปก็นะคะ แข่งกีฬาสีค่ะ ไปตากแดดมา ก็เขารู้นะว่าเขาหายไปนาน แสนนานจนจำไม่ได้ว่าคลิปไหนเป็นคลิปสุดท้าย ก็วันนี้นะเขาจะมารีวิว แทน เลรสโนยิโนริสาหร่าย ไปกินกันเลย ชอบ กลิ่นหอม นี่เห็นไหมมันมีสาหร่าย
มันไม่สนใจเรา เอากราบพระบรมศพอะไรนี่
เลรสโนริสาหร่ายเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่อยากกิน
ไม่รู้จะเสียชาติเกิด
10 บาท ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เบลกับแม่ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกรุ้ง และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อแจ้งคลิปใหม่ทุกวันเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ และขอท้า ช่องโฟ Channel ให้มากินผักด้วยกันนะคะ วันนี้อาจจะไม่ใช่คลิปผักแต่ว่าเราทำไปแล้วนะ ก็ ไม่รู้ว่าเรา นั้นยังก็ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายเขาจะทำคลิปบ่อยขึ้นนะ